คุณกำลังรับฟังช่อง YouTube Puayมังงะ Channel
พอดแคสต์นี้ไม่ใช่การสอนด่า แต่คือการสร้างอรรถรสในการพูด คำด่าแรงๆ แบบไม่ต้องขึ้นเสียง แต่ยังคงดูแพง คำไม่หยาบไม่ตะโกน แต่ความหมายฟาดเรียบ จนคนฟังต้องสะเทือน กับรายการ ฮะอะไรนะ ทางช่อง YouTube Puayมังงะ วันศุกร์เวลา 13 นาฬิกา
คำด่ายอดฮิตเกาะติดทุกกระแสจนต้องพูดว่า ห๊ะอะไรนะ
สวัสดีค่ะคุณน้ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮะอะไรนะรายการที่รวมทุกคำพูดที่ได้ยินแล้วต้องเผลอพูดในใจเลยนะคะว่าฮะเมื่อกี้ว่าอะไรนะกับดิฉันไปพิชยาหรือว่าพี่ไมค์นะคะตัวแม่แห่งวงการฝีปากค่ะ
และหนูภูทรค่ะหรือจะเรียกสั้นๆว่าบอมบี้ก็ได้ค่ะชื่อในวงการเหมือนกันวันนี้แอบรู้สึกแบบนั่งเฉยๆแล้วรู้สึกกลัวมากเลยค่ะพี่ไมค์รู้สึกว่านั่งเฉยๆแล้วอาจจะโดนด่านะคะวันนี้นะคะแอบเสียวไส้เหมือนกันนะคะวันนี้เออ
โอ้น่ารัก อือหือ โอ้โห อ่ะใครที่เคยโดนคำพูดที่เหมือนจะไม่แรงแต่ฟังแล้วจุกเนี่ย รายการนี้คือมาเพื่อคุณเลย
ก็คือต้องบอกเลยว่าได้ยินแล้วรู้สึกว่าแอบสั่นสะเทือนอยู่นิดนึงเหมือนกันเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยดีกว่าคิดว่าพี่มายเองเนี่ยแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยน่าจะได้ยินกันมาผ่านๆแล้วก็คือการไม่เจียมบอดี้นั่นเองค่ะ
ว้ายโอ้ยแค่นี้ได้ยินก็รู้สึกว่าเจ็บมากแล้วนะแม่เพราะว่าได้ยินอะไรเกี่ยวกับ body นี่คือบ่ได้เลยรู้สึก
ใช
panic เลย
่ รู้สึก panic เนาะแล้วก็คำนี้เนี่ยจริงๆเป็นการพูดที่น้ำเสียงโดยปกตินะแต่มันก็หมายถึงคำว่าแบบเฮ้ยเราแบบไม่เจียมตัวเลยไม่ดูแบบสภาพตัวเองเลยว่าเฮ้ยแบบมันไม่เหมาะสมหรือว่ามัน
อือฮึ
ไม่ถึงศักยภาพของเราอะไรประมาณเนี้ยพี่ไมค์คำเนี้ยเอาไปด่าเพื่อนที่แบบดูมั่นหน้าไปหน่อยเออมั่นหน้าไปหน่อยเออเกินร้อยเกินล้านเลยก็ว่าได้คำพูดนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับคำว่าไม่เจียมตัวไม่เจียมพร้อมไม่เตรียมพร้อมนั่นเอง
เออ เกินร้อยเงี้ยเหรอ อื มเรียกได้ว่าคำนี้นี่คือด่ากันแบบไม่ดราม่าแต่ว่าขำปนเจ็บ
อุ๊ยแต่ว่าคำนี้เนี่ยเจอในวงเพื่อนสนิทบ่อยมากเลยนะพี่ไมค์เราก็แซวๆกันเนาะคำนี้
จริง
แล้วพี่ไมค์ล่ะคะเคยโดนเคยแบบด่าใครแบบโดยใช้ประโยคบ้างไหม
โหแน่นอนค่ะเพื่อนในกลุ่มแต่ละคนนะคะน่าด่ามากทำตัวน่าโดนด่าแต่เราจะไปด่าเขาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายก็ไม่ได้ไงเราก็เน้นเป็นคำด่าที่แบบเบาๆแต่เจ็บงี้ดีกว่า
โอ้เลิศนะมาพูดเรื่องนี้กันหน่อยพี่ไมค์คำด่าที่เราเจอจริงเนี่ยอย่างเช่นวันก่อนเนี่ยอย่างบอมเองเนี่ยไปเดินถนนคนเดินพี่ไมค์ผมเจอเหตุการณ์หนึ่งมีคนแซวคนแถวนั้นโดนด่าว่า
อืม
นางชั้นจีแบบตะโกนออกมาเลยแบบหน้าถนนคนเดินเลยแล้วเพียงว่า
อืม
ฮะคนชั้นจี
คือ
รู้สึกว่าแบบเป็นยังไงคะพี่ไมค์
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมเขาถึงโดนด่าแบบนั้น
ใช่ก็คือเกิดเหตุการณ์ที่แบบเดินผ่านแล้วแบบว่าคนแบบตะโกนด่าเลยว่านางชั้นจีอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนสนิทอ่ะ
อืม เออเขาเกิดการแซงคิวกันขึ้นหรือเปล่า
อืมซึ่งคำนี้นะคะก็จะหมายถึงแบบว่าคนที่อยู่ระดับล่างนะคะก็คือแบบคุณภาพที่แบบอาจจะต่ำลงนิดนึงสื่อความหมายว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะคะอยู่นอกของคำว่าคุณภาพการแซวเนี่ยก็ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยนะคะที่แบบที่เราเจอในถนนคนเดินเพราะว่า
<laughs>
คนมันเจอเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างคุณผู้ชมเวลาแบบอยู่ดีๆแล้วแบบเดินอยู่แล้วเพื่อนตะโกนแบบนางฉันจีมานี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราอาจจะมองจิกละ เฮ้ยคือแบบไม่ได้นะเราต้องบอกว่านางชั้น15เออเพราะว่าเราจะอยู่สูงสูงเออถูกต้อง
เออ ฮะเป็นคนชั้นสูงเราเป็นคนชั้นสูงเอ้ยโอ้แต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างที่พูดก็คือในเรื่องของการแซงคิวมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีอะเนาะ
ใช
มันเป็นเรื่องข่องมารยาทด้วยเราก็ต้องมีมารยาทต่อสังคมต้องรับผิดชอบต่อสังคมห้ามเอาเปรียบคนอื่นโตแล้วอะโตแล้วมันควรคิดเองได้ถูกไหมล่ะ
อุ้ยคำนี้ก็เป็นคำอันนั้นได้อยู่นะแอบเจ็บเหมือนกันนะคนคิดได้นะเออก็คือเป็นสิ่งที่เหมือนประมาณว่าเออไม่ต้องให้ใครมาสอนเนาะเราสอนตัวเองได้ถ้าเรามี
แอบเจ็บ
ข้างบนมากพอ
เออเอาไปคิดกันเอาเองนะผู้ชมข้างบนมากพอ
เออ ใช่ค่ะ แล้วอย่างพี่มายล่ะค่ะล่าสุดไปเจออะไรเด็ดๆมาบ้าง
ของพี่นี่อาจจะเจอที่ที่ทำงานนะ มันจะมีน้องคนหนึ่งทำงานแบบ พลาดบ่อยอะ
ไว้แรง
ทำงานพลาดบ่อยมากแบบหนูไม่รู้ค่ะพี่หนูทำไม่เป็นอะไรอย่างงั้นอย่างนี้แล้วแบบเราหงุดหงิดหงุดหงิดมากนี่เลยพูดไปว่าน้องคะ ไม่รู้ไม่ผิดแต่ว่าแบบถ้าไม่รู้ทุกรอบเนี่ยมันทั้งบ้งแล้วก็ทั้งบูดไปพักค่ะน้องเขาก็เดินหนีหายไปเลยอะแก
ว้ายอันนี้ก็แอบแรงเหมือนกันนะพี่ไม้แอบแรงเกินแต่นี้ก็จริงนะพี่ไม้เพราะว่าบางทีเนี่ยคำด่าที่เจ็บที่สุดคือคำด่าที่เราพูดความจริงแบบไม่อ้อมค้อมแต่คำพูดที่พี่ไม้พูดมาสักครู่นี้ก็ดีเหมือนกันนะคะมันไม่มีคำหยาบเข้ามาเลยก็คือประมาณว่าเออมันอาจจะโบ้งจริงอะไรอย่างเงี้ยให้น้องแบบไปพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รุนแรงมากแต่ก็เป็นคำที่ตรงเหมือนกันค่ะ
พูดตรงๆไปเลย อืม อืม เอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากไปด่าเขาแบบนั้นแต่ว่าเราเหนื่อยด้วยเราก็กดดันด้วยโมโหด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องมาทนฟังคำว่าหนูไม่รู้หนูทำไม่ได้อยู่ตลอดอย่างเงี้ยเราเลยคิดว่าเราควรจะด่าน้องบ้างเพื่อมันจะได้เป็นการเตือนน้องว่าน้องเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองขึ้น
อืมแล้วอย่างพี่มายเคยมีประสบการณ์ที่แบบโดนด่าเองบ้างไหมคะแบบรู้สึกแบบเสีย self หรือมีความแบบเสียใจมาก
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าเคยเพราะว่าการโดนด่าเนี่ยจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นจนเป็นตัวแม่ขึ้นเหมือนทุกวันนี้ไง
นะตัวแม่จริง
ตัวพี่เนี่ยโดนด่าว่าอะไรรู้ไหมน้องบอมตัวบวมน้ำนี่เสียใจนะมันแบบเป็นการทักเราว่าเราอ้วนขึ้นอะ เออแต่แบบเป็นการเปรียบเทียบเชิงภาพลักษณ์อะฉันโคตรเจ็บแค้นมากแล้วของพี่บอมมีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ จริง อืมมีเหมือนกันค่ะอุ้ยแต่ว่าพูดถึงเรื่องของตัวบวมน้ำนี่คือถ้าหนูได้ยินแล้วนี่คือ จองคิวแบบ business จองคิวออกกำลังกายด่วนเลยนะคะพี่ไมค์แต่ว่าสำหรับอย่างบอมเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ฟังแล้วอาจจะตลกนิดนึงแต่ต้องบอกเลยว่าบอมโดนจริงๆค่ะทุกคนทางบ้านก็อาจจะได้ยินคำนี้มาบ้างในเรื่องของการพูดเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม
ยังไงอ่ะ เออ เออฮะ
ใครที่ชอบเมาท์มอยกับเพื่อนบ่อยๆว่าแบบฉันทำศัลยกรรมนู่นนี่แล้วก็โดนแซวจนเสีย self เนี่ยเหมือนกับบอมเลยค่ะบอมก็โดนเหมือนกันนะบอมก็บอกเพื่อนไปว่าแบบ โอ้ยแบบเราไม่อยากทำศัลยกรรมแต่ว่าเพื่อนก็ทักมาเลยว่าทำบ้างเถอะ
อุ้ยแรง
เนาะเพราะหน้าโบราณมากเฮ้ยคำนี้คือ
ว้ายแรง
ไม่ได้นะเราเพิ่งอายุ20เป็นสาวที่แบบ fierce สาววัยรุ่นมั่นใจขนาดนี้จะบอกว่าหน้าโบราณได้ไงก็
แรงแรง หน้าโบราณเลยเหรอ
แบบว่ายืนงงไปแบบ stun มาสัก3 วิเลยค่ะแล้วก็อ่ะเริ่มวางแผงละอ่ะฉันจะไปโบท็อกนิดนึงละอ่ะว่าฉันดีนักใช่ไหมเดี๋ยวเปิดมาฉันจะ กลายเป็นวัยรุ่น15ขวบ
จุกจุกเลยเหรอ
จุกๆเลย
โอเคอุ้ยอันนี้แรงจริงเป็นแม่นี่แม่จะวีนหนักๆต้องหาคำอะไรใหม่ๆมาด่าบ้างดีกว่าคุณผู้ชมทางบ้านนี่ถ้าเกิดใครเคยโดนด่าด้วยคำอะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วแบบรู้สึกเจ็บคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะ
โอ้ก็คือแบบบางทีเนี่ยเราต้องหาคำอะไรที่แบบเราสามารถไปสู้กับเขาได้โดยที่แบบเป็นคำด่าที่เราไม่ได้แซะจนเกินไปเนาะเราต้องมีคำที่แบบสวยหรูนิดนึง ดังนั้นเนี่ยมันมีคำด่าใหม่ๆเนี่ย
อืม
มาพูดกันบ้างดีกว่าเนาะน่าจะสนุกเนาะว่าไหม
เออคิดกันดีกว่า ดีเรามันต้องมีอะไรใหม่ๆบ้างอยู่แต่กับอะไรเก่าๆเดี๋ยวมันเชย
อ่างั้นเนี่ยเรามาพูดถึงคำด่าแบบใหม่ดีกว่าที่หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะคำนี้ไม่ค่อยมีใครได้ใช้อะไรประมาณนี้เนาะอ่ะ
อืม
วันนี้เนี่ยบอมจะเสนอคำนี้เลยค่ะสำหรับคนที่ชอบมาปรึกษาปัญหาความรักนะคะก็พอเราให้คำแนะนำไปก็ไม่ฟังเป็นเพราะอะไรคะไม่ฟังแล้วแล้วก็กลับไปหาเขาอีกเอออันนี้ขอเรียกเป็นคำที่แบบสั้นๆว่ารีรันชีวิต
อืม เออ เออ
อืม
ดู
รีรันชีวิตก็คือเป็นเหมือนประมาณว่าแบบเฮ้ยเราเตือนแล้วเพื่อนไม่ฟังกลับไปหาอีกเปลืองน้ำลายเราอีก
เออ
เสียใจใครมาปลอบ
เป็นหมาไปอีก
โอ้ยโอ้ยแรงเราก็ต้องมาปลอบเขาอีก get feel ไหมแรงไหมคะพี่ใหม่
แรงแรงแรง
อ่า
เราก็วนวนเวียนเวียนอยู่ที่เดิมอะเนาะ
โอ้ก็คือทุกข์ทรมานไม่ใช่เขาทุกข์นะเรานั่นแหละทุกข์
เราก็ถูก
เออที่คือแบบอ้าวเธอไม่เป็นไรนะอะไรประมาณนี้
เปิดโหมดอัตโนมัติรีรันชีวิตไปเลยให้มันอยู่แบบนั้นไปเลยยาวๆเนาะ
จริง ถูกต้องแล้วส่วนของพี่ไมค์ล่ะคะมีอะไรบ้าง
ในส่วนของพี่เหรอวันนี้นี่พี่ขอเสนอคำว่า นาฬิกาเพี้ยนพอจะเดาออกป่ะนาฬิกาเพี้ยนคืออะไร
ไม่รู้เลยนาฬิกาเพี้ยนในความหมายของบอมก็คือนาฬิกามันผิดรูป
เฮ้ยไม่ใช่นาฬิกาเพี้ยนในคำแสลงคำด่านี้เนี่ยแปลว่า สำหรับคนที่มันชอบนัดแล้วมาเลทเงี้ยหรือไม่ก็เทนัดอะไรอย่างเงี้ยนัดสี่มาหกนัดแปดมา10อะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบ ชีวิตแกเนี่ยจะไม่มีความสำคัญของเวลาอยู่เลยเหรอนาฬิกาแกมันเพี้ยนหรือไงนาฬิกาแกมันไม่ตรงหรือไงเชื่องช้าสุดๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออแป๊บนึงนะคะพี่หมายอันนี้คือไม่ได้หมายถึงหนูใช่ไหมคะรู้สึกว่ามั่นเย็นเย็นเท้าเนี่ยไม่รู้ค่ะตอนฟังนะคะ
ไม ไม่นะคะปกติน้องบอมเป็นคนแบบนั้นเหรอคะ
ก็อาจจะมี เลท <laughs> ก็จะมีแบบเลทบ้างนิดนึงนะคะ
เป็นคนอย่างนั้นเหรอคะ
ค่ะเพื่อนๆที่ฟังพอดแคสต์คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยมีใครที่แบบมีเพื่อนที่ชอบมาเลทอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ลองมาระบายในคอมเมนต์ให้หน่อยแบบว่าอุ๊ยแบบมีเพื่อนแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในกลุ่มของพี่ไมค์นี่มีบ้างไหมคะแบบมาเลท2
เออ
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะชื่อบอมหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ
เอ้ยแรงเรา late แค่ครึ่งชั่วโมงเองค่ะก็อาจจะแบบเพื่อรถติดอะไรอย่างเงี้ยก็หวีผมนิดนึงเป่าผมไปอะไรประมาณนี้เออื
อ ม
อ่ะแล้วก็มีอีกคำหนึ่งค่ะพี่หมายที่คิดได้สดๆเลยสำหรับพวก pick me girl boy ที่ชอบทำตัวแบบเด่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเด่นมันเป็นเรื่องดีนะคะแต่ว่าถ้าเด่นที่แบบเกินหน้าเกินตามันก็จะอะไรยังไงอยู่นะ
อืม อืมมันก็จะมีความหมั่นนิดนึง
ขอ เออขอเรียกว่าหิวยอดไลค์อะ หิวยอดไลค์เวลาไปพูดเนี่ยก็คือความหมายประมาณว่าคือมโนไปเองว่าทุกคนน่ะต้องมองฉันคือตัวเอกคือตัวเลิศคือตัวปังคือตัวจึ้งอยากจะเป็นศูนย์กลางจักรวาลนฤมิตทั้งที่ตัวเองเป็นตัวประกอบ
เอ้ยแรง
เออแรงเนาะคืออย่างเช่นอย่างพวกเราเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยก็ประมาณว่าแบบเราก็ไม่อยากเป็นตัวเด่นป่ะ
เออ
เราก็ให้คนอื่นแบบคิดเองว่า
แบ่งแบ่งกันเด่นเราแบ่งแบ่งกันเด่น
ใครเหมาะ กับการที่จะเด่นที่สุดอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
เออ อันนี้ถือว่าพอๆกับคำว่าภัยความมั่นได้เลยปะ
ซึ่ง อืมได้เลยนะคะจริงๆเรามั่นใจได้แต่อย่ามั่นหน้าเกินไปเนาะอย่างพวกเราเองก็มีความมั่นหน้านิดนึงเนาะแต่ว่าตอนนี้เราก็พยายามลดมาบ้างนะคะก็เวลาไปเดินตลาดอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนทักว่าแบบเออยิ้มหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่นะคะอาจจะตึงโบอยู่เนาะ
เออ สุดๆอืม เฮ้ยตึงโบเอ้ย
ให้ทุกคนเข้าใจนึกอาจจะตึงโบนิดนึงเออนะคะตึงโบนิดนึงนะคะ
เออ วันนี้นี่ขอสรุปง่ายๆเลยละกันว่าการด่าของเราเนี่ยไม่ใช่แค่การสาดคำหยาบเนาะพี่บอมแต่มันคือการใช้ศิลปะการพูดเตือนสติคนแบบแซบแซบ
ใช่ แซ่บจริง ใช่แล้วนะคะวันนี้เราได้คำด่าแบบแซ่บๆแบบใหม่กับคำที่แบบว่าเออหลายคนอาจจะไม่ค่อยเอาไปได้ใช้เนาะแล้วก็เราก็ไปใช้กันอย่างมีสตินะคะเพราะว่าคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยบางทีเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่มีอยู่แล้วแต่ว่ามันยังเพิ่งยอดฮิตอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า
อืม บางคำก็ยังฮิตอยู่จนถึงทุกวันนี้เนาะ
เออ ใช่ถูกต้องเลยยังฮิตอยู่นะคะก็เราก็คัดสรรคำอะไรอย่างเงี้ยมากรองให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะไปพูดกับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนกันเราก็แซวๆกันได้เนาะว่ากันไปเออยังไงก็ฝากเขาบ้างก็ได้เออนะคะทุกคนแล้วก็เพื่อความบันเทิงในชีวิตนิดนึงเนาะถ้าเราจะพูดแบบซอฟต์ๆมันก็ไม่ได้ต้องมีสีสันนิดนึงให้มีรอยยิ้มบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
เซลๆกันได้ไม่เป็นไร อาจจะโกรธจริง ใช่ แต่อย่าไปพูดมั่วซั่วใช่ไหม
อ่ะ ใช่อย่าพูดมั่วซั่วเลยนะคะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราทัวร์
เดี๋ยวมันจะโดน ทัวร์ลง
เดี๋ยวนี้มาแรงมากนะคะ ก็อยากจะฝากนะคะทุกๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะก็ตอนนี้ก็จบ EP 1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครมีคำอะไรแบบเด็ดๆโดนก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการฮะอะไรนะ
จริง อะไรนะ
จะมาด่าเรื่องอะไรต่อห้ามพลาดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดแคสต์นี้ไม่ใช่การสอนด่า แต่คือการสร้างอรรถรสในการพูด คำด่าแรงๆ แบบไม่ต้องขึ้นเสียง แต่ยังคงดูแพง คำไม่หยาบไม่ตะโกน แต่ความหมายฟาดเรียบ จนคนฟังต้องสะเทือน กับรายการ ฮะอะไรนะ ทางช่อง YouTube Puayมังงะ วันศุกร์เวลา 13 นาฬิกา
คุณกำลังรับฟังช่อง YouTube Puayมังงะ Channel คำด่ายอดฮิตเกาะติดทุกกระแสจนต้องพูดว่า ห๊ะ อะไรนะ